Every story has a beginning.
แค่เห็นตัวอย่าง สอง นาทีกว่าๆ ผมว่าถ้าใครเป็นแฟน ResidentEvil ต้นฉบับตั้งแต่เกมเนี่ย น่าจะสัมผัสได้ไม่ยากเย็นแล้วครับว่าหนังเรื่อง ResidentEvil WelcomeToRaccoonCity คราวนี้เขาทำหนังชุดผีชีวะออกมาเป็นหนังใหม่ โดยการแก้ปมเก่าที่หนังชุดเก่าเคยสร้างเอาไว้ครับ
Sorry about this, Stevie.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปมเรื่องที่หนังผีชีวะชุดอลิสที่มิลาโจโววิชแสดงนำเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยถูกใจคอเกมดั้งเดิมเท่าที่ควรครับ เพราะอย่างที่เราได้ดูกันไปนั่นแหละครับว่า ResidentEvil ของ PaulWSAnderson เป็นการหยิบเอาชื่อเรื่อง ResidentEvil กับคอนเซปต์เรื่อง Umbrella Corporation รวมทั้งองค์ประกอบอีกหลาย ๆ อย่างจากเกมมาปรุงใหม่แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เป็น original ในแบบของตัวเองครับ มันก็เลยทำให้หนังชุดนั้นเนี่ยดูมีความไม่ค่อยมาจากเกมเท่าไหร่ครับ ยิ่งไปกว่านั้น พอถึงตัวละครหลัก ๆ ที่ดังมาจากเกมต้องโผล่หน้าโผล่ตามออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสมหวังแฟนเกมเท่าที่ควรครับไม่ว่าจะเป็น Chris Redfield Jill Valentine หรือหนักที่สุดก็ไอหมอนี่แหละครับลีออน เอส เคนเนดี เรียกว่าปัญหาของ ResidentEvil ฉบับภาพยนตร์ตอนนั้นก็คือ PaulWSAnderson แกเอาใจแฟนเกมน้อยไปนิดหนึ่งครับ ดังนั้นแล้วพอมาถึงฉบับ reboot คราวนี้ เรียกว่าเขาแก้ปมกันเต็มที่นะครับ ResidentEvil WelcomeToRaccoonCity มันก็เลยเต็มไปด้วยองค์ประกอบที่เราเห็นได้จะๆตั้งแต่ตัวอย่างเลยครับว่าเขาทำมาเพื่อบริการแฟนเกมเห็นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจากเกมที่มากันครบทีม แคลร์ เรดฟิลด์ Jill Valentine Christ Redfield อัลเบิร์ต เวสเกอร์ ลีออน เอส เคนเนดี วิลเลียม เบอร์กินส์ เอดาวอง หรือแม้แต่ลิซ่า เทรเวอร์ test subject คนแรกของ T-Virus รวมทั้งเรื่องฉากในหนังนะครับ เราก็ได้เห็นทั้ง Spencer Mansion จากเกมภาคแรก และ Raccoon City Police Station จากเกมภาคที่ สอง ครับ ประกอบกับหนังฉบับใหม่คราวนี้เนี่ยเขาพยายามปรับ mood and tone ให้ต่างจากฉบับแรกที่เป็น sci-fi action ให้เอียงๆมาทางการเป็น horror action แบบที่เกมต้นฉบับเป็นครับ ดังนั้นไอ้เรื่องดีไม่ดีเนี่ยใครได้ดูผมว่ารับรู้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ใน ResidentEvil ภาคนี้ก็คือการสะท้อนแนวคิดการทำหนังในยุคปัจจุบันครับ ที่หนังจำนวนมากซึ่งถูกสร้างขึ้นมาหมายจะโกยรายได้ ไม่ได้เน้นโกยรางวัลเนี่ยที่มักจะมีต้นกำเนิดมาจากอะไรสักอย่าง พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ based on อะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน นิยาย หนังชุดในอดีตของเล่นรวมทั้งเกมครับ และเมื่อมันกลายมาเป็นหนังแบบนี้เราก็เลยได้ยินอยู่บ่อยครั้งครับว่าหนังพวกนี้เนี่ยหลายครั้งเขาจำเป็นต้องมีการบริการแฟนๆเป็นพิเศษ ใช่ครับ fan service นั่นเองครับ ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคสมัยของหนังภาคต่อหนังภาคต้นหรือว่าหนัง based on ครับดังนั้นไอ้เรื่อง fan service เนี่ยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราได้เห็นตลอดเวลาในหนังจำนวนมากครับซึ่งถามว่าจำเป็นไหมไม่ยากครับจำเป็นสิก็เขาทำหนังมาแบบมีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนว่าจะขายใครเป็นหลักแฟนหนังแฟนเกมแฟนการ์ตูนแฟนนิยายมันก็ต้องเอาใจแฟนถ้าไม่เอาใจแฟนแล้วจะไปเอาใจใครใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราเห็นได้จากกรณีเหล่านี้ก็คือใช่ครับไอ้ fan service เนี่ยไม่ผิดแต่หลายครั้งมัน service มากจนเกินไปมันก็ส่งผลร้ายให้กับหนังได้เหมือนกันครับพูดเรื่องนี้เล่าแบบนี้ดีกว่าครับในบรรดาหนังที่ทำมาโดยมีแฟนๆกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็นพวกๆก่อนครับพวกแรกก็คือ fan only หรือว่า only fan หนังทำมาเพื่อแฟนโดยเฉพาะครับเรียกว่าถ้าไม่ใช่แฟนแทบจะดูกันไม่รู้เรื่องเลยครับไอ้ที่เราเห็นชัดเจนก็พวกซีรีส์ Star Wars ที่ทำกันออกมาครับทั้ง Mandarorian ไปจนถึง Book of Boba Fett ครับ
What prevents us all from killing you?
รวมไปถึงไอซีรีส์ Marvel ทั้งหลายครับที่เรียกว่าถ้าไม่ใช่แฟนไม่ได้ตามจักรวาลภาพยนตร์กันมาเนี่ยมานั่งดูมีมึนมีงงแน่นอนครับเพราะซีรีส์เหล่านี้พวกเขาไม่ได้ทำ fan service กันเป็นฉากๆเป็นจุดๆนะครับเขาบริการกันทีทั้งเรื่องเลยครับ แต่ไอการทำหนังซีรีส์บริการแฟนกันแบบเต็มๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับเพราะถ้าจะทำเนี่ยมันต้องมั่นใจครับว่า fan base หรือว่าพื้นฐานแฟนที่ตามดูแล้วรู้เรื่องแล้วจะตื่นเต้นกับมันเนี่ยต้องมีเยอะพอครับแล้วต้องเป็นปริมาณที่เยอะพอแบบไม่ต้องพึ่งพาคนนอกเลยครับซึ่งก็มีกรณีที่สามารถเทียบเคียงได้น่าสนใจนะครับก็คือหนังที่มี fan base แล้วเอากลับมาทำใหม่เพื่อเอาใจแฟนแต่กลับเอาใจแฟนไม่พอครับใช่ครับ Ghostbuster ฉบับหญิงล้วนในปี สองพันสิบหก นั่นเองครับ
Let's go.
Let's go.
Oh.
คือมองด้วยสายตาคนดูหนังปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ย Ghostbuster ที่พอล ฟิกกำกับฉบับนั้นเนี่ยตลกไม่เลวเลยนะครับมุกก็ดีตัวนักแสดงก็สมบูรณ์แบบเนื้อเรื่องพล็อตก็ไม่เชยแถมชวนติดตามอีกต่างหากครับเรียกว่าจังหวะจะโคนอะไรใช้ได้ครับผิดอย่างเดียวความเชื่อมต่อกับหนัง Ghostbuster ต้นฉบับมันน้อยไปพูดเป็นภาษาแฟนๆก็คือแม่มันไม่เอาใจแฟนหนังต้นฉบับเก่าๆเลยครับคือไอการปรากฏตัวของนักแสดงชุดเก่าเนี่ยในบทอื่นเนี่ยมันไม่พอครับเมื่อเขาทำแบบนั้นแล้วผลของมันออกมาไม่เป็นที่พอใจสตูดิโอก็เลยตัดสินใจทำบริษัทกำจัดผีกันใหม่ครับกลายเป็น Ghostbuster Afterlife ที่คราวนี้ <laughs> บริการแฟนกัน service กันไม่พักเลยครับเรียกว่าใช้ทั้ง footage จากหนังชุดเก่ามาเล่าเรื่องราวคราวใหม่ครั้งนี้ด้วยซ้ำไปครับ รวมไปถึงหนังอย่าง Lego Movie ครับนี่ก็เต็มไปด้วย fan service ครับผมไม่ได้หมายถึงการบริการแฟนๆด้วยการใส่สารพัดตัวละครดังที่มาในรูปแบบของ minifigure เข้ามาในหนังนะครับแต่หนังเลโก้คราวนี้เนี่ยโอ้โหเขาลึกซึ้งกับแฟนๆที่โตมากับการเล่นเลโก้มากไปกว่านั้นอีกหลายเท่าตัวครับเพราะตลอดทั้งเรื่องเราได้เห็นหนัง Lego Movie ใส่ element ต่างๆที่เป็นรายละเอียดที่รู้กันเฉพาะคนเล่นเลโก้เข้ามาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นรอยแตกที่หมวกกันน็อกของตัวละครมนุษย์อวกาศที่กลายเป็นจุดอ่อนของของเล่น Lego Space การเขียนให้ศัตรูตัวร้ายของเลโก้ที่แฟนของเล่นเข้าใจตรงกันครับว่าไอการหยอดกาวเพื่อติดตัวต่อเลโก้เนี่ยมันเลวร้ายมากๆครับรวมทั้งการใส่เลโก้เด็กที่เรียกว่าดูโพลเข้ามาเป็นมนุษย์ต่างดาวในตอนท้ายเรื่องเป็นเรื่องที่แฟนๆเลโก้ยิ้มไม่หุบจริงๆครับ ดูๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับดีด้วยซ้ำไปกับฉากบริการแฟนๆหรือว่า fan service ที่คนทำหนังเขาใส่ลงไปในหนังของตัวเองครับแต่ในทางกลับกัน
So deja vu. And yet it's obviously all wrong.
มาที่อีกกลุ่มหนึ่งครับเราก็เห็นครับว่าบริการแฟนมากเกินไปบางทีมันก็ไล่แขกหรือทำให้คนที่ไม่ใช่แฟนเนี่ยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่หนังของฉันได้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น The Matrix Resurrection หนัง The Matrix ภาคที่สี่ครับ ที่ทำออกมาห่างจากหนังภาคสามนานเกือบยี่สิบปีซึ่งใครดูก็รู้ครับว่า The Matrix ภาคเกิดใหม่คราวนี้เนี่ยเห็นได้ทันทีครับว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟน The Matrix ไม่ได้ดูไตรภาคตอนนั้นตายห่าจบเฮแน่นอนครับไม่รู้เรื่องเพราะลาน่าวาชอฟสกี้ผู้กำกับเธอเลือกจะเล่าเรื่องราว The Matrix Resurrection แบบทั้งอ้างทั้งอิงหนังไตรภาคชุดแรกระดับว่ามีการเอา footage ของหนังเก่าๆมาฉายกันในเรื่องเลยครับใช่ครับ The Matrix Resurrection มันเป็นแบบนั้นมันก็เลยสร้างความรู้สึกว่าว่าจำหนังชุดเก่าไม่ได้ลืมไปแล้วไม่เคยดูไม่ดูดีกว่านั่นแหละครับมันนำมาซึ่งความไม่สนใจครับซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับ Fantastic Beasts โดยเฉพาะ Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald ครับไอ้นี่ก็รายละเอียดจัดเลยแหละครับจัดจนทำให้คนที่ไม่ได้อยู่ใน Wizarding World Fandom เนี่ยต้องกลับมา Google กันนิ้วแทบพันกันเลยครับใครวะตระกูลอะไรวะทำไมวะคือมันเต็มไปด้วยคำถามที่แฟนๆส่วนมากเขาจะตอบว่าคุณไม่รู้หรอกถ้าไม่ได้ตามแฮร์รี่พอตเตอร์มาตั้งแต่ต้นฉะนั้นโอเคครับไม่รู้ก็ไม่ดูแล้วกันครับ <laughs> หรือกรณีหนักที่สุดเอาใจแฟนสุดๆแต่คนนอกรู้สึกอึดอัดสุดๆเช่นเดียวกันครับสำหรับ Justice League Snyder Cut Zack Snyder Justice League หรือว่า Justice League Snyder Cut เนี่ยมันคือหนัง Justice League ความยาว สี่ ชั่วโมงกว่าๆที่ไม่ได้ทำออกมาฉายในโรงภาพยนตร์ปกตินะครับแต่ปล่อยให้แฟนๆทั่วโลกได้ดูกันทางสตรีมมิ่งของ เอช บี โอ ซึ่งในคำว่าปล่อยให้แฟนๆได้ดูกันเนี่ยมันคือการปล่อยให้แฟนๆได้ดูจริงๆครับเพราะหลังจาก Justice League ฉบับนี้ถูกปล่อยสตรีมมิ่งกระแสมันแตกกระจุยเลยครับคือคนชอบแฟนเขาก็ชอบกันนะครับส่วนคนไม่ชอบก็บ่นก็แซะกันจนแฟนๆไม่สบายใจเลยครับซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ผมว่าคนจำนวนมากบ่นถึงหนังชุดนี้ก็คือ นอกจากขนาดที่มันยาวและช้าจนไม่น่าสนใจเนี่ยหลายอย่างที่แซ็กสไนเดอร์ใส่เข้ามาในหนังคนดูที่ไม่ใช่กลุ่มแฟน ดี ซี เนี่ยมันรู้สึกว่าอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นฉากโลกอนาคต นิมิตของไซบอร์กการปรากฏตัวของมาเชียนแมนฮันเตอร์และสิ่งที่น่าสนใจตามมาหลังจากนั้นก็คือทุกคำถามมันถูกตอบโดยแฟนๆที่ว่ามันต้องอ่าน comic ถึงจะเข้าใจนั่นแหละครับพอต้องบอกว่าต้องไปทำการบ้านต้องไปอ่าน comic ก่อนถึงจะเข้าใจคือฉันไม่เข้าใจฉันไม่สนใจก็แล้วกันครับ <laughs> นี่แหละครับมุกต่างๆเกี่ยวกับแฟนกับทิศทางของหนังในยุคปัจจุบันซึ่งสุดท้ายแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่าหนังหลายๆเรื่องโดยเฉพาะหนังภาคต่อระดับหนังจักรวาลหรือว่าหนังที่ based on อะไรสักอย่างเนี่ยเขามีแฟนประจำอยู่แล้วใช่ครับมีแฟนอยู่แล้วมีคนพร้อมจะจ่ายตังค์อยู่แล้วไม่เอาใจแฟนๆให้ทำอะไรถูกไหมครับแต่อย่างที่เห็นครับเรื่องนี้มันค่อนข้างบอบบางแล้วก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะคนที่ไม่ใช่แฟนเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยครับในการทำงานที่มันสามารถเอาใจแฟนคลับแล้วในขณะเดียวกันคนที่ไม่ใช่แฟนก็สามารถดูมันเพลินๆได้ไม่แพ้กันครับในขณะเดียวกันถ้าเอาใจแฟนน้อยเกินไปแฟนๆก็ไม่พอใจครับเพราะหลายครั้งเราก็เห็นครับว่าการเอาใจแฟนมากเกินไปเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าหนังเนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนนอกสักเท่าไหร่ครับแต่นั่นมันยังไม่ใช่กรณีที่เลวร้ายที่สุดของหนังครับไอ้ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการพยายามเสิร์ฟพยายามบริการพยายามจะ service แฟนเต็มที่แต่มันดันทำออกมาแล้วแฟนๆไม่ปลื้มคนนอกก็ไม่ดูเนี่ยนั่นแหละครับหายนะที่แท้จริงครับ <laughs>